มันเริ่มแสดงแล้วท่านผู้ชมนี่ครับเอาแล้วท่านผู้ชมมันเอาท่านผู้ชมมันปั้นดินออกมาแล้วท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหเอาเอาเฮ้ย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 ท่านผู้ชมมหาเทพอีกแล้วท่านผู้ชมมันเอาดินเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเหลือไหมอย่างนี้กับกระลันฟรีสิครับอย่างนี้ท่านผู้ชมดูมันดูมัน
เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่เอาเหยื่ออ่อยมาทำคลิปให้ชมเลยท่านผู้ชม <laughs> เอาได้ครับผมเนี่ยแต่เหยื่ออ่อยเนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับหมายน้ำแห้งนะครับผมเนี่ยแล้วก็หมายที่ว่าเป็นป่าอ้อยผมเนี่ยแต่ตอนเนี้ยข้าวมันก็ยังมีทั้งข้าวมันยังไม่เหลืองผมแล้วก็ข้าวเล็กๆนะครับผมเนี่ยนี่นี่นี่ฮะนี่ท่านผู้ชมอย่างเงี้ยใช้เหยื่อขี้ใต้จะดีนะผมเนี่ยเอาช่างจะจัดให้ดูนะครับผมเนี่ยช่างมาเจอหมายไว้แบบนี้นะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมอย่างเงี้ยมีตัวแน่ท่านผู้ชม <laughs> เอาโอเคเลยท่านผู้ชมวันนี้ช่างจัดนี่ฮะนี่เลยกับกระชากวิญญาณช่างสายล่านะครับผมเนี่ยเดี๋ยวช่างจัดตรงนี้ผมไปจัดไปขึ้นกับกระชากวิญญาณช่างสายล่ากันเลยนะท่านผู้ชมเอาละนี่ฮะนี่ ขึ้นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะเอาตัวล็อกมาล็อกแบบนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้เป็นบ่วงเหล็กนะครับผมเนี่ยบ่วงเหล็กนี่คือเข้าไปปึ๊กก็เรียบร้อยกันเลยนะไม่ต้องมารีดบ่วงกันนะครับผมเอาสวยงามท่านผู้ชมนี่ฮะทีนี้เราก็เสียบกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเอานี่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  มันเข้าออกตรงนี้ใช่ไหมล่ะก็จัดตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยเอาละท่านผู้ชมสวยงามผมนะเหยื่ออ่อยช่างสายลายผมเดี๋ยวช่างมาจัดให้ดูนะครับผม มันเข้าทั้งหมดนะฮะในเลยช่วงฤดูไหนก็ใช้ได้นะครับผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวด้านในหน่อยนะในนี่นี่นี่ปึ๊บเอาละท่านผู้ชมน้ำหอมช่างสายลายผมเรียกหนูเข้าเหยื่อไวๆท่านผู้ชมสองทีฮะหนึ่งสองเลยครับข้างในนะนี่นี่นี่ หนึ่งสองเลยครับสวยงามเลยท่านผู้ชมจัดไปผมดูนะฮะ
มาท่านผู้ชมเราจะดูกันว่ามหาเทพหมายดีมันจะแสดงอะไรให้ดูท่านผู้ชม <laughs> อ้าวอ้าวมันมาแล้วนะท่านผู้ชมนะอืมอย่างนี้มันมาถึงท่านผู้ชมนะมันซัดเหยื่ออ่อยช่างสายล่าก่อนเลยช่างโรยเอาไว้ข้างในอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมเนี่ย <laughs> เอาอย่างนี้รู้เรื่องท่านผู้ชมเนี่ยเอาดูกันดูกันท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะมากินตรงนี้ไหมท่านผู้ชมเนี่ยเออเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเออมันมามันบอกเฮ้ยตรงนี้มีอะไรแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ยกินช่างสายล่าอยู่แถวนี้ด้วยดิว่าเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรแปลกๆวะ <laughs> เออท่านผู้ชมดูมันดูมันมันจะทำอะไรท่านผู้ชมเออมันบอกเฮ้ยตรงนี้มีอะไรแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้อะไรวะเออเอออะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มันกับกระชากวิญญาณช่างสายล่าดีว่าเฮ้ยโอ้ยอย่างนี้เอาแล้วตรงนี้ไม่ได้เลยอันตรายสุดๆเลยเนี่ยกับกระชากวิญญาณช่างสายล่าชัดเลยชัดเลยอย่างนี้อืมอย่างนี้ต้องทำยังไงวะเราต้องทำลายกลับละมั้งอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างนี้เข้าไปตุยแน่อืมอย่างนี้ทำยังไงยังไงท่านผู้ชมมันเริ่มแสดงแล้วท่านผู้ชมนี่ครับเอาแล้วท่านผู้ชมมันเอาท่านผู้ชมมันปั้นดินออกมาแล้วท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหเอาเอาเฮ้ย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 ท่านผู้ชมมหาเทพอีกแล้วท่านผู้ชมมันเอาดินเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเหลือไหมอย่างนี้กับกระลันฟรีสิครับอย่างนี้ท่านผู้ชมดูมันดูมันเปี้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมเนี่ยครับมันเอาดินใส่ท่านผู้ชมไปตัวนี้แสบจัดท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห โอ้ โอ้ยท่านผู้ชมอย่างนี้เราต้องมาตามตัวนี้กันต่อผมนะสำหรับน้ำหอมน้ำหอมเหยื่ออ่อยช่างสายล่านี่ผมบอกเลยมันมาแน่นะผมนะแล้วก็ตัวนี้กับกระชากวิญญาณวัวผมบอกเลยว่าถ้าเข้ามาผมบอกไม่มีเหลือผมอ่าโอเคผมสวัสดีครับ